Watch out for the doors.
扉にご注意ください。駆け込み乗車は危険ですからおやめください。
ระวังประตูปิดใจ ชานชาลาเขาก็ดี มี ที่ทางเดินสำหรับ คนพิการ ทางสายตา จะมีสเก็ตดู พอเดินมาเขาเคาะมาเจอกูจะหลอกขึ้นตรงนี้ ก็ ถือว่า ทันสมัยก็พอสมควรนะครับเมืองเจริญ ในนาโกย่า ทางนี้ทางออกหมายเลข2กับหมายเลข4เราก็เดินกันไปเรื่อยเปื่อยก็เหมือนรถไฟใต้ สายMRT บ้านเราในกรุงเทพอะนะ แต่ที่นี่เมืองใหญ่ๆเขา นิยมรถไฟกันระบบราง ทำให้รถไม่ติดตามถนนที่ผมถ่ายดูมา แทบจะไม่มีรถติดเลย แต่ พอมาดูเมืองนี้ส่วนใหญ่จะนิยมใช้จักรยาน แล้วก็จอดไว้ล็อกแล้วก็อาศัยโดย ทางรถไฟจะเป็นรถไฟใต้ดิน ส่วนใหญ่จะเป็นรถใต้ดินที่นี่ เป็นเมืองที่พัฒนาน่าอยู่มาก ผมเห็นแล้วก็ชอบใจ มาเดินตลาดเจอคนไทยหลายคน เขาบอกน่าอยู่มากเขามาอยู่20 กว่าปีแล้ว อายุอย่างเราคาดว่าน่าจะไปอยู่ที่นี่บ้าง มาขายข้าวยำไม่รู้มีคนกินป่ะ ไปแล้วครับ เดินขึ้น ที่ทางออกชานชาลา 3-4 เดินขึ้น มีข้างบนอีกชั้นหนึ่งอ่ะ บันได ถ้ามีที่คลานขึ้นจะคลานขึ้นแล้ว ดูความสะอาดก็ น้ำสักหยดก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีสักอย่าง จะมีที่เปียกที่แฉะ คนนิยม ใช้ทางรถไฟกันเยอะ ไม่รู้อะไรเนี่ย 6,600 เยนไม่รู้ขายอะไรอ่านไม่ออกเนี่ยครับเป็นลูป ทางรถไฟ สายสีม่วง นะครับเราอยู่สถานี MC มันจะมีเครื่องหมายวนอยู่ เนี่ยเราวน เนี่ยถ้าชี้ไปทางนี้ครับ มาถึงวนมานี่ มาหยุดแค่นี้ เรานั่งอย่างนี้กลับมานี่ ครับ แล้วก็มาทางนี้ก็วนมานี่ วนนี้ อย่างสถานีที่ขึ้นมาสถานี M2 เมื่อกี้จะไปสาย E1 ก็ไปทางนี้ เนี่ย ระบบรถไฟเขา ดูใช้ได้ นี่ทางขึ้นอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ ลืม ถ้ามาเอาตั๋วมาก็ออกไม่ได้อีก คนเยอะแยะเลย เนี่ยผมมาทางนี้ มาแล้วนี่ครับ นี่คือตัว แย่ลงไปในนี้ แล้วประตูเปิด ก็เดินออก เดี๋ยวประตูแม่งก็ปิดอีก ก็เหมือนบ้านเราแหละ บ้านเราใช้เหรียญปิดละ บ้านเราใช้เหรียญเขาใช้กระดาษ เนี่ย ก็ออก ประตู 2 3มาเนี่ยเดินออกไป เดินออกไปขึ้น จะมีป้าย exit ขึ้น นี่คือแผนผังของเมือง ตอนนี้ เรายืนอยู่นะตรงนี้ ดูว่าจะไปไหนกัน
ทำไอ้นี่มา
เนี่ยที่เรายืนที่ไอ้ป้ายสีแดงเนี่ยจะไปไหน ดูอ่ะ
ทำยาก
อันนี้น่าจะ
ถ้าเราทำเองไม่ได้แล้วเราต้องจ้างทำ
เป็นแหละ โรงพยาบาล
เป็นเหมือนไทยเลยนะคะ
คอมเบต
จ่ายน้อย
เทรเว่น
เขาบังคับให้เรา ไปพ่อ
ไปโก
นี่พ่อจำได้ไหมตรงนี้ไปไหน
ฮะ Public อะไรนากา Public
ตอนที่เรายืนรอแท็กซี่ที่ดูบอกว่าเราอยู่ตรงนี้
World เหรอ
ออกประตู3
อ๋อ ไป
จำได้ไหม
ออกประตูสามจะไม่ได้หรอ ต้องเดินหลายๆเที่ยว โอเคครับขอปิดคลิปตรงนี้ก่อน ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกัน
อันนี้ประตู2
นี่คือทางออกให้นิดเดียวเดี๋ยวไปประตูนะ
อันนี้2พ่อ
ใช่ ครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องคนเจลาด้วย ดีที่ว่าของผมถ่ายทอดยังไม่ได้ถ้าถ่ายทอดได้นะผมจะเดินถ่ายทอดสดได้ดูเลย เพราะพอดีคนติดตามผมยังไม่ถึงพัน ขาดอยู่อีก400กว่าคนได้ยังไงก็ ชมแล้วช่วย Subscribe ผมด้วยแล้วกัน เผื่อไปไหนแล้วก็จะ มีโอกาสถ่ายทอดได้คิดว่าเมืองต่อไปก็เป็นเมืองโอซาก้าที่จะเข้าไปครับ ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ